Click for Tricks by พี่บ๊อบ ร่วมสร้างพลังสมองโดยมอวิต้าจาก Nature Gift
เอาละครับน้องๆครับมาถึงช่วงของ Click for Trick by พี่บ๊อบแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเป็นภาคต่อเนื่องคราวที่แล้วสอนไปแล้วนะครับกับการหาร 9 เหมือนกับการปอกกล้วยเข้าปากเร็วมากไม่ต้องตั้งหารเลยนะครับแต่ว่าคราวนี้จะเป็นเวอร์ชั่น 2 แล้วนะครับของการหาร 9 มันมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับแต่ละรูปแบบก็มีความถนัดหรือว่าเอาไปใช้งานที่แตกต่างกันนะครับมาดูครับเวอร์ชัน2 เป็นยังไงการหาร 9 ง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากเวอร์ชัน2 ครับ
Wow!
อย่างเช่นนะครับ123 หาร 9 นะครับคราวที่แล้วเร็วถูกไหมครับคราวที่แล้วเน้นย้ำเอามาใช้กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับคือไม่ตั้งหารแล้วนะครับตั้งหารเราช้านะครับมาดูนะฮะคำตอบคืออะไรครับจำได้ไหมครับคราวที่แล้วบอกว่าตัดหลักหน่วยทิ้งไปคำตอบคือ 12 ถูกไหมครับเศษอะไรครับ
Okay.
12 เศษที่ได้คืออะไรครับเศษที่ได้พี่บ๊อบบอกแล้วว่าเศษที่ได้ต้องเอามาบวกกับตัวหน่วยถูกไหมครับก็คือได้ 12 บวกด้วย 3 นั่นเองครับคำตอบก็คือ 12 เศษ 15 หาร 9 นะฮะอันนี้ไม่ลงตัวต้องหารด้วย 9 อีกทีถูกไหมครับเพราะว่ามันยังเกิน 9 อยู่ 15 หาร
Okay.
9 ได้อะไรครับตัวนี้ 15 หาร 9 ตัดหลักหน่วยทิ้งไปครับได้ 1 เศษอะไรครับเศษ 1 บวกด้วย 5 หาร 9 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็น 1 เศษ 6 หาร 9 นะครับคำตอบออกมาครับด้านหลังได้ 1 เศษ6ส่วน 9 ด้านหน้าได้ 12 รวมกันก็เป็น 13 นะครับ12 บวก 1 เป็น 13 เศษ6ส่วน 9 ถูกไม่ถูกมาดูกันครับคำตอบในข้อนี้นะครับออกมาเป็น 13 เศษ 6 จริง ๆ ด้วยครับเศษ6ส่วน 9 ถูกไหมฮะมาดูต่อไปครับ234 กันบ้างถ้าทำเหมือนเมื่อกี้เลยคำตอบออกมาเป็นอะไรครับ26 เต็มๆเลยครับไม่มีเศษนะฮะต่อมาครับ 1,058 ลองมาดูนะครับถ้าทำวิธีแบบเมื่อกี้ที่พี่ป๊อปสอนนะครับคือตัดหลักหน่วยทิ้งไปนะครับตัดหลักหน่วยทิ้งไปครับออกมาได้คำตอบคือ 105 เศษอะไรครับเศษก็คือ 105 บวกด้วยอะไรครับบวกด้วยตัวที่ตัดไปคือ 8 เศษคือ 113 โอ้โหยังเยอะอยู่เลยครับต้องทำต่ออีกรอบนึงนะฮะ113 ได้อะไรครับตัดหลักหน่วยทิ้งไปก็ได้เป็น 11 เศษด้วย 11 บวกด้วยตัวที่ตัดไปครับเป็น 14นะฮะ11 บวก 3 เป็น 14 เกิน 9ไหมครับเกิน 9 ทำอีกรอบนึงครับได้ 1 เศษเศษ 5 นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบทั้งหมดก็คือเอามารวมกันนะครับเอาคำตอบทั้งหมดมารวมกันก็คือ 105 11 1 รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ116 117 เศษ 5 นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ครับก็คือ 117 เศษ 5 แบบนี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับไม่ต้องตั้งหารแต่ว่ามีเร็วกว่านั้นครับโอ้โหเจอแบบนี้ขึ้นมาครับ 45,236 หาร 9 น้องคิดว่าต้องทำกี่รอบครับตัดหลักหน่วยทิ้งไปได้ออกมาเป็น 4,000 กว่าๆเอาง่ายๆครับได้คำตอบมาเลยแล้วกันครับ 5,026 เศษ 2 แบบนี้มีวิธีที่เร็วกว่านี้ครับถ้าตัวเลขเยอะๆนะครับเทคนิคมาดูครับเทคนิคที่ว่าคืออะไรครับคำตอบคือการดึงตัวหน้าลงมาเลยครับดึงตัวหน้านะครับตัวหน้าของตัวเลขตัวตั้งนะครับดึงลงมาเลยครับตัวหน้าจากนั้นครับคำตอบตัวต่อๆไปนะครับจะเกิดจากเอาตัวเลขตัวตั้งครับบวกต่อๆกันจนถึงตัวรองสุดท้าย ค่อยๆบวกกันไปทีละ1คำตอบ1คำตอบ1คำตอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าบวกยังไงนะฮะและสุดท้ายครับเศษที่ได้ก็คือผลบวกของตัวเลขทั้งหมดนั่นเองผลบวกของตัวเลขทั้งหมดนะครับนั่นคือเศษที่ได้และคราวนี้ง่ายกว่าเดิมครับถ้าเศษนั้นเกิน9ขึ้นไปนะครับเราจะให้หาร9อีกรอบหนึ่งจากกระบวนการวิธีไหนก็ได้จะวิธีนี้ก็ได้หรือว่าวิธีคราวที่แล้วก็ได้นะครับมาดูครับคราวนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างข้อแรกครับ123หาร9นะครับวิธีการหาคำตอบบอกแล้วคำตอบตัวแรกคืออะไรครับดึงตัวหน้าลงมาครับ123ดึงตัวหน้าลงมาก็คือ1นั่นเองครับตัวหน้าได้เรียบร้อยแล้วครับคำตอบตัวต่อไปครับมันบอกว่าให้บวกตัวหน้าแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงตัวรองสุดท้ายถูกไหมครับบวกต่อมาครับเอา1มาบวกกับ2ครับ นี่ครับคำตอบตัวต่อมาคือ1บวก2ได้เป็น3ครับถึงตัวรองสุดท้ายหรือยังครับ2คือตัวรองสุดท้ายนะครับหลักหน่วยไม่เอานะครับเสร็จทีนี้พอถึงตัวรองสุดท้ายนั่นคือผลลัพธ์ของคำตอบเศษที่ได้คืออะไรครับ เศษที่ได้บอกแล้วว่าให้เอาตัวเลขทั้งหมดบวกกันนะครับก็คือ1บวก2บวก3ครับเศษที่ได้ออกมาก็คือ1บวก2บวก3นั่นเองครับและคำตอบในข้อนี้คือ13เศษ6ครับเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะหาร9ง่ายนิดเดียวนะครับย้ำนะครับดึงตัวหน้าลงมาเลยนะครับ123ก็ดึง1ลงมาครับตัวคำตอบตัวต่อไปให้บวกไปเรื่อยๆนะครับ1บวก2เป็น3นำมาเป็นคำตอบตัวต่อไปมันถึงตัวรองสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับก็จบอยู่แค่นี้เศษนี้เศษที่ได้ก็คือบวกตัวเลขทั้งหมดครับก็คือ1บวก2บวก3สังเกตง่ายๆนะครับ1บวก2มันอยู่ตรงนี้แล้วครับ1บวก2อยู่ตรงนี้ได้3นะครับเอา3ไปบวก3ตรงนี้ก็ได้เป็น1บวก2บวก3เช่นเดียวกันนะครับก็คือเศษ6นั่นเองไปดูตัวต่อมาครับจากโจทย์ของเราครับ234หาร9นะครับคำตอบตัวแรกได้ออกมาก่อนเลยครับได้เลข2ครับถูกไหมฮะเอาตัวแรกลงมาเลยครับคำตอบตัวต่อมาคืออะไรครับพี่บอกแล้วว่าให้บวกจากตัวหน้าไล่ไปเรื่อยๆนะครับ2บวกกับ3ถูกไหมครับคำตอบตัวต่อมา2บวก3นะครับก็ได้5นี่คือคำตอบครับถึงตัวรองสุดท้ายหรือยังครับมาบวกถึง3แล้วถึงตัวรองสุดท้ายแล้วคำตอบจบอยู่แค่นี้นะครับต่อไปเป็นเศษครับเศษที่ได้คืออะไรครับ2บวก3บวก4พี่บ๊อบบอกแล้วว่าบวกตัวเลขทั้งหมดของตัวตั้งถูกไหมครับ2บวก3เราได้5แล้วนะครับมาบวก4ก็เลยเป็นเศษเป็น2บวก3บวก4ได้9นั่นเองครับแต่9เวลาเศษ9หาร9มันได้คำตอบคือ1เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเศษ9หาร9ก็คือ1เศษ0นั่นเองพอ1เศษ 0ได้25แล้วก็ได้1เศษ0ก็รวมออกมาเป็นอะไรครับเป็น25บวก1เศษ0ก็คือ26ครับจบแล้วนะฮะไม่ได้หาร9ใดๆเลยนะครับตัวเลขน้อยๆยังทำได้มาดูตัวเลขเยอะๆครับคราวนี้จะเร็วขึ้นเยอะครับตัวเลขเยอะๆตัวต่อมาครับเมื่อกี้พี่บ๊อบต้องทำ
Okay. Okay.
3-4 รอบนะครับก่อนจะได้คำตอบบอกแล้วครับคราวนี้ทำรอบเดียวพอฮะหาร9นะครับดึงตัวหน้าลงมาเลยครับตัวหน้าคือเลข1ครับเลข1คำตอบตัวต่อมาครับบวกเข้ามา2ตัวนะฮะบวกไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้1คำตอบนะครับตัวต่อมาคือบวก2ตัวครับตัวถัดมาคือบวก3ตัวจนถึงตัวรองสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าบวกยังไงบอกแล้วครับว่าบวกไปเรื่อยๆนะครับ1มาบวกกับอีก0ครับคำตอบตัวต่อมาคือ1บวก0ได้1ใส่ลงไปครับ1บวก0ได้1คำตอบตัวต่อมาครับบวกถึง0ถึงรองสุดท้ายได้ยังครับไม่ถึงนะฮะรองสุดท้ายคือเลข5นะครับมาดูครับคำตอบตัวต่อมาคืออะไรครับ1บวก0บวก5ครับนี่ฮะ1บวก0บวก5บวกถึงตัวรองสุดท้ายนะครับได้อะไรครับคำตอบมาเป็น6ครับ เศษที่ได้ครับมาดูเศษที่ได้นี่ถึงตัวรองสุดท้ายแล้วที่เหลือก็คือเศษถูกไหมครับเศษที่ได้ครับเราได้แล้วตรงนี้คือ6นะครับ6มาบวกกับอะไรครับตัวสุดท้ายคือ8นะครับเอา6มาบวกกับ8คือเศษครับเศษคือ14นั่นเองครับ14หาร9 116เศษ14หาร9ต้องทำต่อไหมครับทำต่ออีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่ามันเกิน9อยู่นะครับ14หาร9ก็คืออะไรครับได้1เศษ5ครับ ได้1เศษ5ทำไมพี่บ๊อบรู้มันเร็วเหลือเกินนะครับก็นี่ครับปิดตัวท้ายนะครับได้1นะครับส่วนเศษที่ได้คือเอา1ไปบวก4ก็เป็นเศษ5นั่นเอง หรือไม่ครับก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับเอา1ลงมาเลยนะครับดึง1มาครับตอบ1ดึงลงมาส่วนเศษคืออะไรครับเนื่องจาก1เป็นตัวรองสุดท้ายอยู่แล้วถูกไหมครับก็คือหาเศษไปเลยเศษคือตัวเลขทั้งหมดบวกกันครับ1บวก4ได้5นั่นเองถูกไหมฮะจากนั้นครับเราบอกว่า116แล้วได้1เศษ5อีกทีหนึ่งมาดูนะครับตอนนี้ได้116แล้วก็ได้1เศษ5นะครับรวมคำตอบได้ครับ116แล้วก็ได้อีก1นะครับเป็น117เศษ5คำตอบที่ได้เป็น117เศษ5นั่นเองง่ายไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับว่าทำเป็นแค่3บรรทัดได้คำตอบในการหาร9มาเรียบร้อยแล้วรู้คำตอบรู้เศษนะครับมาดูหลักหมื่นกันบ้างตัวเลขหลักหมื่นแบบนี้ทำได้เช่นเดียวกันครับน้องไม่ต้องตั้งหารอีกต่อไปนะครับถ้าตั้งหารแล้วก็ยาวเต็ม2หน้ากระดาษเลยนะครับมาดูนะฮะบอกแล้วครับคำตอบคือดึงตัวหน้ามาเลยนะครับตัวหน้าคือเลข4ครับตัวต่อมาครับคือเอา4มาบวกกับ5ถูกไหมฮะตอนแรกดึงตัว4ออกมานะครับแล้วก็เอา4มาบวก5แล้ว4บวก5บวก2 4บวก5บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับมาดูครับได้49แล้วนะครับ49ตัวนี้4บวก5ได้9นะครับคำตอบตัวต่อมาบวกถึงเลข2ครับเนื่องจากตรงนี้เราได้9แล้วใช่ไหมครับไม่ต้องไปบวกหน้าย้ำแล้วฮะเพราะว่า4บวก5มันได้9เหมือนเดิมนะครับบวกกับ 2ครับก็คือเอา9ไปบวก2ครับ9บวก2นี่ฮะ9บวก2ได้อะไรครับ9บวก2ได้11
Okay.
11ใส่ยังไงเอ่ยใส่เลข1 2ตัวเลยไหมครับไม่ใช่นะฮะคำตอบคือต้องใส่แบบนี้ครับใส่1แล้วทด1ก่อนครับ โอเคไหม11ก็คือใส่1แล้วทด1ตอนนี้ได้11แล้วนะครับคำตอบตัวต่อมาต้องเอาอะไรบวกครับ11บวกกับตัวเลขถัดมาคือเลข3นั่นเองครับเลขถัดมาคือเลข3 11บวก3ได้14ใส่ยังไงครับก็ใส่4แล้วทด1แบบนี้ครับใส่ 4แล้วทด1ไปตัวหน้านะครับตอนนี้ถึงตัวรองสุดท้ายหรือยังเลข3รองสุดท้ายแล้วนะครับที่เหลือคือเศษครับจำเป็นไหมฮะต้องเอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันด้านหน้าเราบวกไปหมดแล้วนะครับด้านหน้าบวกไปทั้งหมดแล้วได้14ครับเพราะฉะนั้นเศษออกมาเท่าไหร่ครับก็เอา14มาบวกกับตัวสุดท้ายเลยครับคือได้เศษ14บวก6นั่นเอง
Okay.
โอเคไหมครับมาดูนะครับคำตอบตัวนี้นะครับเนื่องจากว่ามีทดมีทดเนี่ยเราก็ต้องทดตามไปด้วยนะครับได้คำตอบออกมาเป็น4ดึงลงมานะครับ1บวก1เป็น2นี่ครับ9บวก1เป็น10นะครับใส่0ทด1ไปข้างหน้าเลข4ก็ได้ออกมาเป็น5,024นั่นเองอย่าลืมนะครับเหมือนบวกตัวเลขธรรมดาครับเหมือนบวกตัวเลขการทดธรรมดานั่นเองส่วนเศษคืออะไรครับ20หาร9ลงตัวยังครับยังนะครับยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ20ยังหารได้ต่อนะครับ20หาร9ได้อะไรครับ2เศษ2นะครับปิดตัวท้ายได้คำตอบเลยครับได้2นะครับส่วนเศษก็คืออะไรครับเอาตัวเลขมาบวกกันนะครับเศษ2บวก0ก็คือเศษ2ได้2เศษ2นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ5,024บวก2เศษ2ส่วน9คำตอบสุดท้ายเลยออกมาเป็น
Okay.
5,026 เศษ2ส่วน9ครับง่ายไหมครับ แป๊บเดียวเองนะครับนี่หลักมือนะครับพี่บ๊อบทำปุ๊บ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 4บรรทัดถ้าทำเร็วๆนะครับน้องๆทำพี่บ๊อบเชื่อว่าไม่น่าจะเกิน15วินาทีในการหาร9และได้คำตอบทั้งหมดนะครับนี่แหละครับเทคนิคที่นำมาฝากกันนะครับส่วนที่มาที่ไปมาดูกันครับที่มาก็เกิดจากการหารยาวเราสังเกตเอานะครับว่าสิ่งที่มันได้มันคืออะไรบ้างนะครับการหารยาวนะครับบอกแล้วว่าเวลาหารยาวเราก็ใช้อะไรครับ9หารด้วย12ถูกไหมครับ9หาร1ไม่ได้ก็ต้อง9หาร12ได้1ครั้งนะครับได้1ครั้งลบกันแล้วเหลือเศษ3นะครับเหลือ3ก็ดึง3ลงมาครับดึง3ลงมาหาร9อีกทีหนึ่งนะครับ
Okay.
หาร9ได้3ครั้งครับ9 3ได้27ครับเอา27ลงมานะครับ
Okay.
แล้วก็เศษลบกันเหลือ6เพราะฉะนั้นคำตอบคือ13เศษ6นั่นเองนะครับมาสังเกตครับ3ที่ได้คืออะไรครับ3มาจากไหนครับ3ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ3มาจาก1บวก2ครับ1บวก2คือตัวหน้าบวกกันครับได้คำตอบตัวหลังเป็น3ครับส่วนเศษที่ได้ครับมาดูนะฮะเศษที่ได้1บวก2บวก3ครับสังเกตนะครับ1บวก2บวก3ได้6ครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือ13เศษ6นั่นเองมาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเกิดจากการหารยาวเหมือนกันครับคำตอบนะครับออกมาครับ9หาร1ไม่ได้นะครับ9เลยต้องหาร10หาร10ได้1ครั้งครับได้9นะครับ9ลบลงมาครับเหลือ1ครับถูกไหมฮะ1นะฮะต่อมาครับดึง5ลงมาครับเวลาหารนะครับเอา9มาหารอีกทีครับ9ได้1ครั้งเหมือนกันครับได้1ครั้งได้9นะครับจากนั้นก็เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ1ที่ได้ครับคือ1บวก0ก็คือตัวหน้าเนี่ยแหละครับโอเคไหมฮะ คือถ้าเราหาร9ตรงนี้นะถ้าปิดนะ10หาร9คืออะไรก็คือ10เศษ1นั่นเอง ถูกปะ10หาร9คือ10เศษ1ก็เอาไปทดตัวต่อไปครับมาดูนะฮะ15ตอนนี้ได้15ลบ9นะครับ15ลบ9ออกมาเป็นอะไรครับเป็น6ครับดึง8ลงมาครับมาดูนะครับตัวต่อมาครับ68นะครับ68ถ้าเราจะหารต่อแบบวิธีธรรมดาครับ9 7 63จะได้7ถูกไหมครับแต่พี่บ๊อบบอกว่าจะพิสูจน์หลักการนี้ครับพิสูจน์หลักการนี้โดยการเอาแค่6ครับเพราะอะไรครับ1บวก0บวก5รวมกันด้านหน้าได้6นะครับนี่มาจาก1บวก0บวก5ได้เท่าไหร่ครับ9 6ได้54นะครับ54มาเศษที่ได้คืออะไรครับเศษ14เศษ14คืออะไรรู้ไหมครับน้องครับนี่ครับ1บวก0บวก5บวก8ครับได้เศษ14เรียบร้อยตรงนี้นี่คือวิธีการพิสูจน์นะครับว่าทำไมเราถึงได้เอาตัวเลขตัวหน้าลงมานะครับตัวต่อมาคำตอบตัวต่อมาก็คือเอาตัวหน้าบวกตัวถัดมาคำตอบตัวต่อมาก็บวกกันมาเรื่อยๆนะครับนี่คือหลักการที่เราใช้นะครับแล้วเศษที่ได้ก็ออกมาเป๊ะเลยนะครับ1บวก0บวก5บวก8ได้เป็น14เช่นเดียวกันแต่ว่า14ยังไม่จบถูกไหมครับเมื่อเราได้เศษที่ยังเกิน9เราก็เอาไปหารต่อนะครับนะฮะ14หาร9ก็ได้ออกไปเป็น1เศษ5สังเกตง่ายๆนะครับ14ปิดตัวหลักหน่วยนะครับได้คำตอบคือเลข1นะครับส่วนเศษที่ได้คืออะไรครับก็บวกกันทั้งหมดนะครับ1บวก4ได้5คำตอบก็เลยเป็น1เศษ5เมื่อคำตอบได้116ด้านนี้ได้อีก1เศษ5นะครับคำตอบทั้งหมดเลยออกมาเป็น
Okay.
116บวก1เศษ5ก็คือได้117เศษ5นั่นเองนี่คือการพิสูจน์นะครับว่าทำไมหลักการนี้ถึงใช้ได้ก็เนื่องจากว่า10หาร9ได้1เศษ1 100หาร9ได้10เศษ10 1000หาร9ก็ย่อมได้100เศษ100นั่นเองครับคำตอบมาจากตรงนี้นั่นเองเอาละครับน้องๆตอนนี้มีวิธีการ2วิธีแล้วนะครับวิธีแรกที่เราใช้คราวที่แล้วที่สอนไปใช้กับตัวเลขน้อยๆได้ผลดีครับส่วนวิธีนี้นะครับใช้กับตัวเลขมากๆครับจะได้ผลดีเพราะฉะนั้นเลือกเอานะครับเวลาไปใช้ใช้ให้มันตรงจุดด้วยส่วนที่มาที่ไปก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันมาจากจุดนี้ยังไงน้องๆก็ลองไปทำดูนะครับทำเยอะๆทดสอบดูเยอะๆนะครับแล้วน้องจะได้รู้ว่าหาร9นั้นปอกกล้วยเข้าปากยังยากกว่าการหาร9ของเราทั้ง2วิธีเลยนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์